รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เชียงราย สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย ตรวจเข้มปัองกันกลุ่มจีนเทาแฝงในพื้นที่ เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย โดยสั่งการของพันตำรวจเอกสุรศักดิ์เทียนทอง ผู้กำกับตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย นำโดยพันตำรวจโทมนตรีอินเปรี้ยว รองผู้กำกับตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย พันตำรวจโทกฤษ สมนาศักดิ์ สารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่สืบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย เข้าตรวจสอบบริเวณที่พักภายในหมู่บ้านเทิดไทย ตำบลแม่สลองใน อำเภอแม่สลอง จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นชุมชนที่มีผู้คนเชื้อชาติจีนพักอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก เพื่อเป็นการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับพรบคนเข้าเมือง และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง ซึ่งกลุ่มต่างชาติอาจจะใช้เป็นที่หลบซ่อนตัว หรือเป็นฐานที่มั่นเกี่ยวกับการกระทำความผิดทางออนไลน์ จากการตรวจสอบหนังสือเดินทางกลุ่มต่างด้าวดังกล่าว พบเป็นบุคคลสัญชาติจีนจำนวนหนึ่ง เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรถูกต้อง สอบถามให้การว่าเข้ามาเพื่อการท่องเที่ยว และมาพบเพื่อนในหมู่บ้านเทิดไทย แต่พบว่าบางคนไม่มีการแจ้งที่พักอาศัยของคนต่างด้าว จึงได้ทำการเปรียบเทียบปรับเจ้าของรีสอร์ท และได้แนะนำดำเนินการให้ถูกต้องและครบถ้วน ซึ่งที่ผ่านมาสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย ได้เพิ่มความเข้มงวดในการสืบสวน หาข่าวและลงพื้นที่ ตรวจสอบบุคคลต่างด้าวทุกสัญชาติ ไม่ให้มากระทำความผิดกฎหมายในพื้นที่ และจะได้สืบสวนติดตามตรวจสอบพฤติกรรมของชาวต่างชาติอย่างต่อเนื่อง ภาพข่าวสันติวงศ์สุนันท์ หัวหน้าศูนย์ข่าวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย รายงาน